ลงมาเรียน ยกอกยก เบิ้ล
นายกรัฐมนตรีและก็พี่น้องสื่อมวลชนครับตามที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ อนุมัติในบอร์ดปปสนะครับให้และก็สกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนทางภาคเหนือที่เราเรียกว่านปชสามสี่สามห้าครับท่านนายกก็มีบัญชาให้ปปสได้ จัดสรร เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอันดับแรกคือท่านนายกเน้นนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี้จะต้องอันดับแรกต้องให้เจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยก่อน ทางปปสก็ได้จัดสรรงบประมาณให้กับกองทัพที่สามโดยกองทัพบกให้มีเครื่องมือเป็นตัวอย่างนะครับมี night vision ครับมีโดรนมีรถ radio barrier ที่จะสกัดกั้นตามแนวชายแดนซึ่งก็ได้จัดสรรและก็มอบให้กับกองทัพภาคที่สามจะเห็นว่าผลงานปฏิบัติที่ผ่านมาก็เป็นประจักษ์เพื่อกรุณาทราบครับ
ครับเวลาที่เราปะทะแล้วเราต้องเอาโดรนเข้าก่อน จะได้ได้รู้ว่ามีมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่คนจะเข้าไปเนี่ยทำให้ปลอดภัยขึ้นครับ ส่วนส่วนอันนี้จะเป็นกล้องที่สำหรับ ติดตัวบุคคลนะไว้ไว้เวลาที่เราทำงานเนี่ยจะบันทึกภาพไว้ ครับมีหมดครับ
อันนี้พี่เรามาโชว์เป็น
มาโชว์เป็นเป็นตัวอย่าง
เป็นแค่ตัวอย่างใช่ไหมคือรถโฟวีนี่ได้จะได้ขึ้นเขาลงห้วยได้ดีเพราะว่าบริเวณทางภาคเหนือมี
เขานี่ยังไม่เจอครับยังไม่มี
เขาไม่มีที่โดรนใช่ไหมครับ เราพบยังครับที่เขาใช้โดรนเป็นเป็นการขนยาเสพติด
ยังไม่มีครับยังไม่มี
แต่ที่อเมริกามีแล้วนะ
มีทางภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีครับ
เริ่ม
ทางนครพนมครับ
ครับ
ล่าสุด
ครับ
เข้มเข้มดึงเออ
เรือบังคับวิทยุก็พอมีบ้าง
มากเนาะ
ใช่ไหม คือปัจจุบันนี้ในการขนถ่ายสินค้าที่ถูกต้องกฎหมาย มีเรือที่เรือที่ไม่มีพลขับไม่มีไม่มีไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็นเรือที่ขนส่ง ยาเสพติดเนี่ยเคยพบบ้างไหมว่าเรือที่ไม่มีพลขับ
ยังไม่เห็นยังไม่พบครับส่วนใหญ่จะเป็น เรือให้ให้ให้ผมจัดการร่วมกันระหว่างสองฝ่ายผมจะ ดำเนินการน่าจะประมาณปลายเดือนสิงหาครับยี่สิบแปดแขวงกับนครเวียงจันทน์แล้วก็ทาง จังหวัดเราสิบสองจังหวัด
เพราะว่านั้น โทรคุยกับ
ใช่ครับ
นายกเราแล้วใช่ครับท่านบอกท่านจะเอื้อมาให้
ใช่ครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ เรื่องยาเสพติดอย่างที่ผมเรียนเป็นเรื่องวาระแห่งชาตินะครับสืบเนื่องมาจากที่ทางรัฐบาลร่วมกับทางท่านกองทัพ ตำรวจแห่งชาตินะครับปปส แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับเรื่องเรากวาดล้างยาเสพติดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำให้หมดนะครับโดยเรามีมาตรการที่เราจะออกไปสำหรับสองจังหวัดก่อนคือทั้งจังหวัดน่าน แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ให้เป็นจังหวัดสีขาวทั้งหมด นี่คือเรื่องเริ่มต้นทั้งหมดก่อนนะครับที่ท่านสื่อมวลชนทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหายาเสพติดปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากนะครับกัดกร่อนสังคมไทยมานานนะครับเราถึงเวลาที่เราต้องกำจัดให้หมดไปนะครับจากการที่รัฐบาลเรานะครับทุกๆหน่วยงานได้ลงพื้นที่ไปเนี่ย ไม่มีหลายขั้นตอนเหลือเกินในการที่เราต้องแก้ไขปัญหา อันนี้ถือว่าเป็นต้นต่อคือเรื่องของการ ตัด supply chain ทั้งหมดของยาเสพติดนะครับซึ่งส่วนมากนี่มาจาก ฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาว หรือหรือเมียนมาก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับอาทิตย์ที่แล้วก็มีเรื่องเศร้ามีเรื่องการสูญเสียของเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ ส่วนหนึ่งอาจจะมีอุปกรณ์ไม่ครบเพราะว่าไม่มีอย่างที่ท่านเห็นนะ night vision เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราไม่มี night vision เราต้องใช้ไฟฉายในการส่องเวลาเข้าไปหาผู้ต้องหา ผู้ต้องหาก็สามารถเห็น night vision หาเห็นเห็นไฟฉายเป็นแหล่งที่มาว่ามีตำรวจเข้ามาแล้วเขาก็ยิงสวนมาทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ นะเพราะนั้นก็ ผมก็เลยมาเน้นกับทางท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเรื่องของ อุปกรณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ท่านก็เห็นแล้วว่าเราพยายามที่จะ ทำให้เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่พยายามที่จะ ป้องกันแล้วก็ปราบปรามด้วยเหมือนกันนะครับ ภาคเหนือเป็นภาคที่มีพื้นที่ที่มีที่ราบสูงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รถโฟร์วีลก็สำคัญ นะครับการที่เราต้องมีโดรนเพื่อเป็นการทำการสำรวจ survey ต่างๆก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ฝ่ายเรามีฝ่ายเขาก็มีเหมือนกันเขาก็โดรนขึ้นมาส่องหาว่าเจ้าที่เราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องมี anti-drone ซึ่งต้องไปยิงโดรนให้เขาตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับเราเองเราก็ต้องติดตามเรื่องตรงนี้ผมก็มีการสั่งการให้ทางท่าน เลขาปปสไปดูซิว่าในประเทศที่เขา เริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในการที่ขนถ่าย ยาเสพติดเนี่ยเขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับอย่างเช่นที่เม็กซิโกจะเข้ามาที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็มีการใช้โดรนเป็นตัวขนส่ง นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องพัฒนาไปซึ่ง ก็คงต้องมีการไปประชุมแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ยาบ้าอย่างเดียวเรื่องของเฮโรอีนก็มีเรื่องสำคัญ นะครับเฮโรอีนตลาดสำคัญที่สุดที่จะผ่านไทยและส่งออกไปก็คือสหรัฐอเมริกากับออสเตรเลีย บ่ายวันนี้ผมก็จะมีการพูดคุยกับท่านท่านทูตออสเตรเลียนะครับดูซิว่าเราจะมีการทำงานร่วมมือกันได้อย่างไรในการที่จะตัดตอนเรื่องของการเรื่องของการส่งเฮโรอีนออกไปเพราะว่า มูลค่าที่เราจับเฮโรอีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะมากนะครับเมื่อตอนต้นที่ผมมีการโทรศัพท์หารือกับทางท่านทูตสหรัฐแล้วท่านก็จะเข้ามาคุยกับผมที่หน้าเรื่องว่าเราจะทำยังไงต่อไปเรื่องของการมีการช่วยเหลือในแง่ของการตัดตอนเรื่องยาเสพติดทั้งหมดออกไป นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็เราก็ต้องทำงานอย่างบูรณาการทุกๆภาคส่วนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับท่านก็เห็นอยู่แล้ววันนี้มีทั้งเลขาปปสท่านผู้บัญชาการทหารบก นะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านสำราญก็มาด้วย นะครับตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเมื่อกี้มีการกล่าวถึงภาค ภาคสามเยอะมากภาคสามคือทหารภาคสาม นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าอย่างเช่นภาคสอง ที่ทาง ภาคอีสานให้ความสำคัญแต่ว่า ภาคสามเนี่ยมีการทำงานบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองกันได้อย่างดีแล้วก็จะเป็นโมเดลในการที่จะ roll out ไปในภาคต่างๆด้วยเหมือนกัน นะครับมีการทำงานร่วมมือกันอย่าง กันอย่างดีมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะที่ไม่เกี่ยวข้องอุปกรณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นประเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปปปงนะครับเป็นการพูดคุยเรื่องของการยึดทรัพย์ที่ต้องมีการกระชับมากยิ่งขึ้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าตราบใดที่เรายึดทรัพย์ไม่ได้เขายังมีเงินทุนในการที่จะไปจ้างผลิตต่อมันก็ยังไม่ครบลูปอยู่ดีเดี๋ยวทาง หลายๆท่านยินได้ยินที่นี่ก็จะตามไปที่ปปงด้วยเหมือนกัน นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่เราให้ขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราต้องพร้อมเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราจับได้เนี่ยมันก็มีกฎกติกาอยู่ว่าจะต้องมีการให้รางวัลกันอย่างไร เรื่องนี้ก็ต้องไปดูแลให้ดีนะครับเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนเพื่อให้มีความพอเหมาะพอเจาะนะครับเราอยากให้มีการพวกเราเองทำงานกันอย่าง กันอย่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างไม่ต้องมีข้อติดใจกันว่าจะแบ่งผลประโยชน์กันอย่างไรไม่ใช่เจ้าหน้าที่เข้ามาเข้ามาเรื่องนี้นะครับเขาไม่ได้มามามามีประเด็นกับผมเรื่องนี้แต่ว่าเราในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการเราต้องดูแลเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ดีนะครับเรื่องของระยะเวลาในการที่จะได้ผลตอบแทนก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับไม่ใช่ตั้งใช้เวลาตั้งห้าหกปีกว่าจะได้บางคนเกษียณไปแล้วก็ยังไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนเมื่อยึดทรัพย์มาได้แล้วก็ให้เป็นอีกส่วนหนึ่งหรือตอนที่จับได้ก็ต้องเป็นสินน้ำใจให้ในการส่วนหนึ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจตรงนี้ นะครับก็ยืนยันครับว่ามีงานภารกิจอีกเยอะมากอันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่ง ที่เราได้เริ่มต้นทำงานขึ้นมาครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนและขอเป็นกำลังใจ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมว่าเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
นายกคะคือเจ้าหน้าที่อย่าง
ขออนุญาตนำเรียนท่านนายกในสองประเด็นครับ ประเด็นแรก ก่อนให้มีผลนะครับขณะนี้ก็ได้มีการตรวจสอบธุรกรรมนะครับ อยากจะกราบเรียนท่านนายกนะครับว่าฐานข้อมูลของปปงนะครับ
ได้รวมมูลค่า ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเศษนะครับ โดยในปี หกหก นะครับ ในส่วนนี้ครับคณะกรรมการธุรกรรมได้มีมติมอบหมายพนักงานเจ้าที่ตรวจสอบนะครับ ตามนโยบายของคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับทางปปงในส่วนของการบูรณาการสร้างเครือข่ายความร่วมมือใน ขออนุญาตนำเสนอประเด็นสุดท้ายเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงรายครับทางปปงเองก็ได้ให้ความสำคัญครับ
ท่านประธานปปงท่านเลขา ท่าน รองเลขาปปสท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับปัญหายาเสพติดนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน อย่างมากมายนะครับ รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติด เป็นสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น supply side demand side ฟื้นฟูนะครับแก้ไขเยียวยานะครับ แต่ว่าที่เรามาตรงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับมีท่าน รองเลขาธิการปปสมาด้วยท่าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาด้วยเนี่ยนะครับเรามาโฟกัสกันที่เรื่องของการผู้กระทำผิดก่อนนะครับแยกผู้ป่วยมาก่อนตอนนี้เรื่องผู้เรื่องผู้ของผู้กระทำผิดเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ปัจจุบันนี้เราจับได้ฝ่ายจับเนี่ยทางฝ่ายจับก็จับมันได้เยอะมากเพิ่มขึ้นสี่ห้าเท่า นะครับแต่ว่าราคาราคายาบ้าก็ไม่ก็ไม่ขึ้นสักทีหนึ่งแสดงว่าอะไรแสดงว่ามีการเข้ามาเยอะมาก เข้ามาเยอะมากแล้วก็เรื่องของ ต้นทุนในการผลิต เข้าเงินมาจากไหน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับได้เนี่ย ยึดทรัพย์ได้เนี่ยผมว่าต้องยึดทรัพย์โดยเร็วที่สุด นะครับหน้าที่ของการเรื่องของการ เรื่องของการที่ ยึดทรัพย์นี่ไม่ใช่ว่าบางคดียึดบางคดีไม่ยึดนะครับโดยเฉพาะยิ่งทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดบางรายการก็ ไม่รู้ว่าได้มาได้อย่างไรเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการฟอกเงินหรือเปล่าภาระการพิสูจน์ทรัพย์เป็นหน้าที่ของผู้ถูกยึด นะครับเป็นหน้าที่ของผู้ถูกยึดยืนยันนะครับ ที่ถือว่าว่าได้ทรัพย์มาได้อย่างไรไม่ใช่หน้าที่ของสำนักงานปปงนะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการด้วยความละเอียดนะครับรอบคอบและโปร่งใสนะครับโดยไม่ให้มีการกล่าวโทษว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้กระทำผิด นะครับอยากให้ท่านไปดูขั้นตอนต่างๆที่ <coughs> ปัจจุบันนี้เคสเล็กๆก็เข้ามาเยอะ นะครับแต่อยากให้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะผมไม่ได้บอกว่าเคสเล็กๆไม่ต้องทำ แต่ว่าดูตามระดับความสำคัญ ถ้าเป็นเคสใหญ่นะครับมีเรื่องของมีเรื่องของเอ่อวงเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนเยอะเนี่ยให้รีบทำปฏิบัติซะเรื่องการอายัดทรัพย์เนี่ยปัจจุบันเรื่องธุรกรรมการเงินมีการโยกย้ายถ่ายเทได้อย่างสะดวกสบายผ่านหลายๆวิธีการเพราะนั้นอย่ามัวแต่ช้า นะครับอย่ามัวแต่ช้าเรามีเรามีกฎหมายอยู่แล้วเรามีอำนาจอยู่แล้วผมว่าน่าจะยึดมาก่อนเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ทาง ภาคประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็ เรื่องการสร้างขวัญและกำลังใจพนักงานที่ทำงานอยู่กับท่านเองก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเรื่องของการเลือกการปฏิบัตินะครับเรื่องของอะไรเหล่านี้ก็อย่าให้เกิดขึ้น นะครับหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มีอำนาจพิเศษเยอะ นะครับมีอำนาจสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เราต้องมีการยึดทรัพย์วันนี้เนี่ยเราพูดถึงการยึดทรัพย์หรอกเพราะต้องการตัดต้นตอของการผลิตทั้งหมดออกไป นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ท่านต้อง ให้มีความคืบหน้ามีการก้าวหน้าให้เยอะมากยิ่งขึ้น นะครับเมื่อกี้นี้ก่อนมาผมก็ พูดคุยกับทางด้านฝ่ายการปราบปรามนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องเรื่องยุทโธปกรณ์เราพยายามเตรียมให้ทางเจ้าทางฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายปปสเยอะแล้วถ้าพอเรายึดมาได้เนี่ยเรื่องการยึดทรัพย์เนี่ยอยากให้กระทำโดยเร็ว นะครับอยากให้เป็นที่ข้อหลักฐานนินทาของทุกๆคนได้ นะครับแล้วเราก็จะมาเข้มงวดกันเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น นะครับเรื่องของการทำงานนะครับผมว่าเรื่องของการทำงานเชิงรุกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ท่านพูดมาแล้วเมื่อกี้นิดนึงก็ดีเรื่องของการที่ให้การเทรนนิ่งให้องค์ความรู้กับพนักงานถือเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ถือเป็นการเชิงรุกแต่เชิงรุกนี่ไม่ใช่แค่ประชาสัมพันธ์นะครับผมว่าเป็นเรื่องของการที่เราต้องลงลูกจริงๆลงไปทำงานจริงๆนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ให้ได้เร็วๆไม่งั้นทรัพย์จะถูกแปลไปได้โดยง่ายๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราคิดว่า ธรรมดาแล้วผมก็ ไม่ได้อยากที่จะมาที่ปปงเท่าไหร่เพราะก็ท่านเองก็ มีองค์คาพยพพร้อมอยู่แล้วท่านประธานเองก็ดูแลอยู่แล้วแต่วันนี้อยากจะมาส่งข้อความว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็สังคมก็จับตาดูอยู่ด้วยนะครับแล้วเรื่องปัญหายาเสพติดนี่ก็เกี่ยวข้องหมดนะครับที่ผมประกาศไปว่าที่น่านกับที่ร้อยเอ็ดจะต้องเป็นจังหวัดสีขาวเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งก็แน่แน่นอนเรื่องการปราบปรามเรื่องการบำบัดดูแลฟื้นฟูแต่ถ้าเกิดเขายังมีกระแสเงินที่ไปหล่อเลี้ยงการผลิตได้เนี่ยมันก็ไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้นการมาวันนี้ก็เป็นการต่อจิ๊กซอว์ให้มันครบทุกๆภาคส่วนจริงๆนะครับผมถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับเราเราประกาศไปแล้วรัฐบาลที่ประกาศไปแล้วว่าต้องเป็นจังหวัดสีขาวให้ได้ ภายในสิ้นไตรมาสสามนี้เราต้องทำให้ได้ นะครับเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่อย่างอย่างอย่างที่บอกกัดกร่อนสังคมไทยมานานมาก เราเป็นสารตั้งต้นหลายๆอย่างนะครับก็มายิ่งช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราทำคู่คู่กันไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเรื่องของการตัดต้นตอการผลิตโดยตัดต้นตอของแหล่งเงินถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับนโยบายอื่นๆที่ผมอยากจะขอมอบก็คือว่า ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปสสำนักงานปปงบูรณาการความร่วมมือในการสืบสวนปราบปรามขยายผลเพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติดด้วยมาตรการทางทรัพย์สินเพื่อทำลายโครงสร้างเครือข่ายการค้าและการเงินของกลุ่มนักค้ายาเสพติดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พูดไปแล้วนะครับให้มีการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบในการบูรณาการกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นประมวลกฎหมายยาเสพติดพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมาตรการทางการภาษีเป็นต้นเพื่อดำเนินการยัด ยึดอายัดทรัพย์ของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดตัดวงจรการเงินของกลุ่มนักค้ายาเสพติดในทุกๆรูปแบบ ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือและเสริมสร้างแนวร่วมในการตรวจหาทรัพย์สินในคดีความผิดยาเสพติดดำเนินการเชื่อมโยงระบบการข้อมูลเข้าด้วยกันเพื่อประโยชน์สูงสุดในการปราบปรามและทำลายโครงสร้างของการยาเสพติดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ต้องทำงานเชิงรุกนะครับ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปงกระทรวง ดี อี ดี เอส ไอ สำนักงานหน่วยเงินที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของเว็บพนันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะขอพูดด้วยนะครับออนไลน์ด้วยการทำงานเชิงรุกเพื่อจับกุมผู้กระทำผิดปิดเว็บไซต์ขยายผลผู้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดจนใช้มาตรการทางด้านกฎหมายมาตรการยึดทรัพย์อย่างเข้มงวดเพื่อตัดวงจรการกระทำผิดและ วงจรทางการเงินของเจ้าของเว็บนะครับให้ตำรวจแห่งชาติทำงานร่วมกับปปง กสทช ธปท สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย ดี เอส ไอ และหน่วยงานเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติโดยเฉพาะการตัดตอนการโอนเงินการแก้ไขปัญหาบัญชีม้าการสืบสาวไปจนถึงผู้ก่อเหตุและยึดทรัพย์เพื่อนำมา เยียวยาผู้เสียหายตลอดจนพิจารณาจัดหาแนวทางการป้องกันการธุรกรรมการเงินกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รัดกุมเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชน ถูกหลอกลวงนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ผมว่าอย่าประมาทนะครับฝ่ายแนวรุกที่เราทำงานกันมาที่ลงไปในในพื้นที่ตัดเรื่อง supply ที่อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย ก็มีการสูญเสียทรัพย์สินและก็ชีวิตนะครับพวกท่านเองท่านเองท่านเป็นฝ่ายที่ไม่ต้องเป็นแนวหน้าแต่ว่าก็อย่าประมาท นะครับให้ดูแล ให้ดูแลความปลอดภัยของผู้ท่านเองด้วย นะครับแล้วก็ equip ตัวเองด้วยองค์ความรู้ใหม่ๆ นะครับขวนขวายที่จะไปหาไปศึกษาเรียนรู้วิธีการทำ อะไรที่มันเป็นมิตรวิชาชีพจากองค์กรต่างๆไม่ว่าเป็นสมาคมธนาคารอาจจะให้ความรู้กับท่านได้บ้างนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ ดี เอส ไอ นะครับหรือว่ากับกระทรวง ดี อี เหล่านี้ก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ให้ให้พนักงานของเราเนี่ยไปเรียนรู้งานใหม่ๆนะครับทำงานเชิงรุกให้มากขึ้น แล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็ขออนุญาตให้ให้ขวัญและกำลังใจนะครับเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จริงจัง นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านนายกครับเชิญครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราสักสิ้นไตรมาสเรามาวิเคราะห์ไปทีนึงแล้วว่ากำลังไปเป็นยังไงบ้าง นะครับยืนยันนะครับพวกท่านทุกคนเป็นกลไกสำคัญในการทำให้สังคมไทยแข็งแรงขึ้น นะสำหรับปลอดปลอดยาเสพติดเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามเรื่องของการเยียวยาดูแลรักษาบำบัดเรื่องของการตัดตอน แหล่งเงินทุนเนี่ยเป็นเรื่องสารตั้งต้นอีกเหมือนกันถ้าไม่มีเงินทุนก็ทำไม่ได้หรอกครับนะครับเพราะว่าเราเองเราเข้มมากเรื่องนี้ นะครับเรื่องของการร่วมมือระหว่างประเทศเราก็มีให้ความสำคัญ นะครับผมก็จะเจอท่านทูตสหรัฐอาทิตย์หน้าบ่ายนี้ผมเจอท่านทูตออสเตรเลียเพราะว่าเรื่องของการจับยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่แค่ยาบ้าอย่างที่เพิ่มมากขึ้นเฮโรอีนก็เพิ่มมากขึ้น ตลาดปลายทางคือสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดท่านต้องการการประสานงานอย่างไรก็ขอให้บอกนะวันนี้ท่านผู้ช่วยสำราญก็มาท่านปปสก็มาแล้วอยากให้ทำงานร่วมกันให้เยอะขึ้นนะครับอย่าทำงานเป็นไซโลนะครับทำงานเชิงรุกมองปัญหาไปข้างหน้าแล้วแก้ไขไปก่อนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอเป็นกำลังใจให้ดูแลตัวเองดีๆครับขอบคุณมากครับ อ่าสวัสดีด้วย
就是很高兴
很高兴认识你。
ท่านเลขาครับ
这我们，哎，这个
เป็นประธาน
เชิญ
อันนี้คุณปู่
จีอี ซี จากประเทศจีนค่ะ
这个我们是东南亚的，是东南亚的。
อันนี้เพิ่งมาค่ะเป็นที่ดูแล
ก็ ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับในพิธีเปิดโรงงานรถยนต์แห่งใหม่ของ จี เอ ซี นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ที่
然后也蛮庆幸能够呃，广汽埃安可以在泰国呃建厂投资。
ใช้ภายในประเทศและส่งออกมาช้านานนะครับ ทั้งระบบสันดาปแล้วก็สันดาปแล้วก็ไฟฟ้ารถไฟฟ้านะครับ ก็เรามี supply chain ที่แข็งแกร่งนะครับ ก็อยากจะให้ทางบริษัทเนี่ยไม่ใช่แค่สร้างโรงงานประกอบอย่างเดียว อยากให้มาพิจารณาเรื่องสนใจเรื่อง supply chain ทั้งหมดด้วย
的这个新能源汽车也开始进军泰国，然后以泰国为这个生产中心。呃，另外呢，就在泰国蛮具有潜力，所以呢，就是除了这个车企能够在泰国组装。
แล้วก็เรื่องของการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ อัพยกระดับของสินค้าก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองเราครับ ซี โอ ไอ เองก็มีการให้แรงจูงใจในการที่มาตั้ง Regional Office ที่เมืองไทยด้วยนะครับ
另外的话，在于呃建立这个研发中心，促进委员会也会有各类的标准。
ครับเรื่องสุดท้ายที่ขอจะฝากไว้ก็คือการที่มีสงครามการค้าคุณภาพเรื่องของการดูแลผู้บริโภคก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เข้าใจว่าถ้าเกิดมีความเปลี่ยนแปลงมีความผกผันสูงในแง่ของก็ผู้บริโภคของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะไปเยี่ยมเยียนที่โรงงานด้วย
如果有机会的话，也可以去我们的工厂参观。
所以总理这企业出来了，非常接地气，非常。哎呀，太客气了，
สวัสดีครับ
谢谢，欢迎来来广西安来来来来视察指导。
谢谢
ยินดีต้อนรับค่ะมาเยี่ยมของโรงงานจี
ครับ
เอ ซี ค่ะ
นะครับ